สวัสดีครับ
เนี่ย
สวัสดีครับเด็กชายเป็นรังทิพย์ตาวัฒนะครับชื่อเล่นชื่อน้องน้ำมุกครับปหนึ่งกับสองเลขที่สามเอ็ดครับวันนี้จะมาอ่านเล่าเรื่อง ตั้งไข่
ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินท่องบทอาขยานครับ
ตั้งบทอาขยานครับ ตั้งเอ้ยตั้งไข่ ตั้งไงไข่
ดังๆลูก
ก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ ล้ม ต้มกิน
ถ้าตกดิน
ถ้าตกดินอดหมด
เสียก็อดเอาใหม่
เสียก็อดหมดฝีมือ
ครับ
ทั้ง
ตั้งใจ
เรานี้ จะดีกว่า อุตส่าห์งาน อุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชาสารพัด
เพียรหัด
เพียรหัดปืออย่าดึงดื้อไข่
อย่า
สวัสดีครับผมเด็กชายประจันไรทิพย์ตาวัฒนะครับชื่อเล่นชื่อน้องน้ำมุกครับปหนึ่งกับสองเลขที่สามเอ็ดครับวันนี้จะมาท่อง อาชญานครับ
บทอะไรเรื่องอะไรครับ
ตั้งไข่ล้มต้มไข่ ตั้งไข่ล้มต้มไข่กินครับ ตั้งเอ้ยตั้งไข่จะตั้งใยไข่กุ้มก็ล้มสิ้น ถึงว่าไข่ล้มจะต้มกิน
ต่อครับ
ถ้าตกเสียก็อดหมดฝีมือ ตั้งใจเรานี้จะดีกว่าอุตส่าห์อ่านเขียนเรียนหนังสือ ทั้งวิชา วิชา
ทั้งวิชาสาร
วิชา สา รพัดทั้ง
ทั้งวิชา
สารพัด เพียรหัดปือ อย่าดึงดื้อตั้งไข่ น้ำไหลเอ่ย
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ